สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ ของช่องแอดหนุย channal นะครับ วันนี้น่าจะมา เจอกันในการ ติวของ ติวครั้งสุดท้ายของ เลขล่างนะครับ เลขล่างวันนี้นะครับของช่อง แอดหนุย channal นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับตัวเลข โปรดใช้ โปรดฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับข้อมูลนี้ เป็นเพียงสถิติหรือความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์นะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้าม นำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ จาก ลุงหนุ่ยคุยเรื่องหวยนะครับ ก่อนอื่นโปรดติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ วันนี้เลขล่างนะเดินทางมาถึงโค้งสุดท้าย นะครับ คิดว่าเอาอยู่งวดนี้เอาอยู่แน่ๆ เพราะผมใช้เวลานานเหลือเกินที่จะตัดสินใจเพราะเลขมัน เบียดกันมากๆหลักสิบวางไปที่ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับ หน่วยหนึ่ง สอง สาม ห้า หก วางเลขชุดตารางยี่สิบห้าชุดล่าง ดังนี้ครับ ศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก นะครับ เป็นยังไงบ้างถูกใจไม่เอ่ย แคปเลยนะครับเอาไปพิจารณานะครับ ก่อนลงทุนหยิบ ลอตเตอรี่สักใบ ให้ดูตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าชุด ผม กลั่นเอาไว้คิดว่ามาตรงนะงวดนี้ เข้าตรงตรง ตามนี้แหละนะครับ ดึงเด่นสิบนะครับผมเอาหนังสือหลายฉบับมาพิจารณา ประกอบนะครับงวดนี้ จากประชานิยม นะสาม หก เจ็ด แปดนะครับ ดึงไปที่แปดนะครับงวดนี้ ยอดมหาลอยนะ ยอดมหาลอยแปด สามหนึ่ง ยอดมหาลอยคือนะ บางท่านอาจจะไม่นี่ยอดมหาลอยแปดสามหนึ่ง ประชานิยม สาม หก แปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้าต้องอยู่ในใจท่านแล้วล่ะงวดนี้นะครับ อย่าทิ้งนะ นี่คือตัวหลักที่ใช้นะครับงวดนี้ อีกหลายฉบับ อย่างเรียงเบอร์ม่วงนะ ของอาจารย์ดาวออฟไรท์อยู่ในเล่มนะเรียงเบอร์ม่วง อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่คือเรียงเบอร์ม่วงนะครับ อยู่ในเล่มนี่ดาวออฟไรท์ แปดสองสี่ ตัวเด่นเขานะครับเด่นล่างนะครับเด่นล่างแปด สองและก็สี่ อาจารย์จริงใจนะครับจริงใจอยู่ที่สาม หก แปดแล้วก็เก้า หวยล็อต หวยล็อตอยู่ที่ สาม ห้าแล้วก็แปดนะครับ ตัวเด่นของเขานะครับ นี่ สาม ห้าแล้วก็แปด นะครับ มีแต่หนังสือดีๆเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ หวยออนไลน์นะ สอง สาม เจ็ด แปด ลอตเตอรี่ชี้โชคเจ็ดแปดเก้าหลวงพ่อปากแดงสี่ห้าเจ็ด นี่คือหวยเด่นล่างงวดนี้ นะครับหลวงพ่อปากแดงสี่ห้าเจ็ด ดึงเด่นจากแปดสำนักนะแปดสำนักได้เด่นที่สุดคือ เลขแปดนะครับ รองมาก็เจ็ดกับสี่ ตามหลักงวดนี้นะครับ ของช่องแอดหนุย channal นะครับ ท่านที่ชมโชคดีนะครับ ดึงเด่นจากหลักสิบเมื่อกี้สี่ สี่เจ็ดแปดเหลือสี่เจ็ดแปดก็จะได้อีกสิบห้าชุดนั่นก็คือ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดหกนะครับ ดึงเด่น จากหนังสือดัง ขาดไม่ได้ทิ้งไม่ได้เลยนั่นก็คือผังเลขนะครับ แฟนคลับคงจะรู้ดีแล้วล่ะ นั่นก็คือสองกับเจ็ดนะครับงวดนี้ สองกับเจ็ดติดหรือเปล่านะ จาชิดในผังเลขก็ห้า หกสามหนึ่ง นะครับ บางใหญ่มาล่าง หลายงวดแล้ว แล้วตัวเลขอยู่ฝ่ายล่างด้วยงวดนี้ จึงเอามาใส่เป็นเลขล่างนั่นก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ เจ็ดเซียนนะเจ็ดเซียนเลขล่างอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม ดวงวันนี้จากเจ็ดเซียนก็สอง สี่ ห้า เพิ่มลาภหนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับ ตัดเด่น หลักหน่วยอยู่ที่สองนะครับ อยู่ที่ สองนะ เด่นหน่วยอยู่ที่สองนะครับ เอฟ ซี เด่นสิบอยู่ที่แปดนะครับ ให้ดูดีๆผมจะยังไม่โยงเดี๋ยวมันจะเลอะ ก็ดูตามนะครับดึงเด่นหน่วย ที่สุดสองลองลงมาก็จะเป็นหนึ่ง สาม ห้า สรุปเป็นตารางได้ดังนี้ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แล้วก็แปด ห้า นะ สาม สี่ สิบสองนะครับ นี่คือเลขงวดนี้ผมว่าเอาอยู่นะจากยี่สิบห้ามาสิบห้ามาสิบเนี่ย เดี๋ยวตัดให้ เล็กลงไปอีกนิดนึงนะครับ วันนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายของเลขล่างของช่องแอดหนุย channal นะครับ วิ่งตัวเดียวหลักสิบอยู่ที่แปดนะครับลองไปที่สอง เบียดกันนะครับงวดนี้เบียดกันเรียกรองอยู่ที่สองกับหนึ่งนะ ท่านใดชอบก็ เล็งๆเอานะครับ คือเลขเด่นน่าจะเป็นเลขล่างนะเลขล่างเด่นน่าจะเป็นคู่นะครับ เลขรองน่าจะเป็นขี้หนึ่งหนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้า นะครับ เลขรองน่าจะเป็นหนึ่งสามห้านะงวดนี้ ล่าง นี่คือเลขรอง ตัดเด่นเลขวิ่งอยู่ที่แปดนะ รองสองกับหนึ่งชุดเด่น ตัดไม่ลงนะครับตัดไม่ขาดหลอกเล่นเต็มเลยนั่นก็คือแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดสาม แปดห้าตัดไม่ขาดนะครับ ส่วนชุดรองเอาสองกับหนึ่งนะครับติดสองกับหนึ่งนั่นก็คือ สี่หนึ่ง สี่สอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะครับ ชุดนี้ ส่วนกันหลุดก็จะเป็น สี่สาม สี่ห้า เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้า บางคนบอกฟันชุดเดียวสิแอดหนุ่ย งวดนี้ไม่กล้านะมันอยู่ที่เนี่ย แต่ฟันเม็ดเดียวอยู่รูด รูดก้าที่แปดนะครับรูดก้าที่แปด ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับไม่แก้ตัว แต่ผมว่ารูดรูดแปดอยู่ที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปด ห้านะครับ เป็นยังไงบ้างนะ นี่คือเลขที่ผมนำมาเสนอนะครับ เชื่อว่าเอาอยู่ก่อนที่ท่านจะเข้าห้องสอบนะครับ นะ ก่อนที่เข้าห้องสอบโปรดดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะลงทุนผมว่าผมดึงมา จากอาจารย์ มากมายหลายเล่มนะบางบางฉบับอาจจะไม่ได้เอ่ยนามนะครับแต่ก็เอามาไว้ในนี้นะครับเอามาไว้ในยี่สิบห้าชุดนะครับ ทั้งหมดเลยที่กองอยู่บนโต๊ะผม เชื่อว่าเอาอยู่งวดนี้เอาอยู่แน่ๆนะครับ หนึ่งกับสองนะ อันนี้เจ็ดแปดเก้านี่เจ็ดแปดเก้าคือถ้า คือถ้า ไม่ชอบเลขตัดนะไม่ชอบเลขตัดที่ผมตัดเนี่ย เล่นเลยแปดเก้าศูนย์นะแปดเก้าศูนย์หลักสิบ เนี่ยแปดเก้าศูนย์ ชอบสี่ก็จริงแต่ว่าสี่มันไปบนนะมันไปเด่นที่บนนะสี่นี่ นะสี่ไปบน แข่งกับเจ็ดและเก้าผมถึงบอกว่าเลขมันใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นมันเหลือแปด ที่ไม่มีไม่ที่ที่ไม่ไป คือสี่เจ็ดเก้าเขาไปวิ่งบน เขาไปชนกันที่บนนะ มันก็จะเหลือศูนย์กับ แปด แต่พอมาดึงจากอาจารย์ต่างๆศูนย์เขาไม่ติดเลยนะครับ มีบางใหญ่คนเดียวนะถ้าออกมาก็บางใหญ่ดังนะ <laughs> มีบางใหญ่ที่ให้ศูนย์นะครับ นอกนั้นก็หลุดไปหมดนะ มันก็จะเหลืออยู่เนี่ยแปดตัวเดียว แล้วจะให้ว่ายังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเหลือแปดนะ แปดเต็มชุดคือห้าตัวก็จะเป็นแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก นะครับ กำลังเลขอยู่ที่หนึ่ง สาม ห้า แต่เผอิญเลขเด่นหน่วยนี่เลขเด่นหน่วยนะครับนี่ มันอยู่ที่สองนะมันเป็นอย่างนั้น นี่ จริงๆนะผมชอบเนี่ย แปดสาม แปดห้า ชอบไปทางนี้นะตัวผมนะตัวตัวผมเองนะ แต่พอมาตัดเด่นนะมาตัดเด่นสามกับห้ามันอ่อนมันอ่อนกว่าสองอีกนะครับดูที่ เจ็ดเซียนให้หนึ่งสองสามนะยังมีสามอยู่นะ ผังเลขมีสองอ่ะ เอาสิ เขายังไม่หลุดนะผังเลขยังไม่หลุด ยังเอาออกไม่ได้ยังเอาออกยังหนีไม่ได้ ถ้าผังเลขเป็นตัวอื่นมันก็โอเคนะถ้าผังเลขเป็นตัวอื่น คือเขายังใช้ได้นะเขายัง <laughs> ต้องยกให้เขานะ แล้วอาจารย์เพิ่มลาภเนี่ยปีที่แล้วไม่ผิดสักงวดนะงวดนี้ยังติดสองอ่านี่ ไม่งั้นก็มาห้าแล้วไม่ไม่งั้นก็ทิ้งมาห้าแล้วนะเห็นไหม ดวงวันนี้ของเจ็ดเตียนก็ยังมีสองกับห้าเนี่ยสูสีกัน เพราะฉะนั้นทิ้งไม่ได้นะครับทิ้งไม่ได้เลยแถวนี้นั้นแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า เขาว่าตัวนี้อาจจะดังอั้นไปแล้วเมื่อคืนเข้าไปดูหลายๆเจ้าเขาว่าอั้นแล้ว ก็เลยบอกว่าเอ้าไม่ได้ไม่เป็นไรก็ซื้อข้างๆมันก็เข้าทางผมคือแปดสาม แปดห้า แปดหนึ่ง หนึ่งสามห้านี่เลขรองนะครับ ตัวเต็งเล่นไม่ได้เล่นเลขรองนะครับ หาซื้อยังมีอยู่นะ นะยังมีอยู่ แปดห้าห้าแปดยังซื้อได้อยู่นะครับผมไปเมื่อวานยังมีอยู่นะครับ แต่แปดสอง แปดสามไม่มีแล้วล่ะนะ ไม่มีนี่คือเลขเด่นของวันนี้นะครับ นี่คือเลขสรุปตัวสุดท้ายเลยนะครับ นี่ทิ้งไม่ได้หรอกครับ ถ้าจะขยับไปก็น่าจะเป็นสี่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ แต่หมดไปนานแล้วล่ะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ก็พูดไปเล่นๆนะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วก็มาเจ็ดสองนะครับตัวรอง ตัวรองที่น่าลงทุนถ้าพวกนี้เต็มนะครับถ้าพวกนี้เต็มหาที่ซื้อไม่ได้ ลอตเตอรี่ อันนี้ยังยังมีนะอันนี้ นี่ตัวนี้ยังเหลืออยู่ลอตเตอรี่มีเยอะอยู่นะครับ ก็ยังพอซื้อได้ อันนี้เลขกันหลุดนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเชื่อว่า นะนักแสวงโชคทั้งหลาย น่าจะลองดูนะครับลองพิจารณาเลขผมดูไม่ผิดหรอกไม่พลาดแน่ ถ้าตัวนี้มันน้อยไปยังไม่ถูกใจไปยี่สิบห้าชุดนะครับไปไปเลือกเอาในยี่สิบห้าชุดนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดหนุย channal นะครับ ขอบพระคุณมากๆบางท่านติชมเข้ามา ก็เป็นกำลังใจนะครับพูดคุยกันได้นะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับผมนะครับที่เป็นคนนำเสนอแง่มุมที่ดี นะครับให้ท่าน ปรึกษาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ พูดคุยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> ติดตามให้หน่อย เพราะว่าเดินช้าเหลือเกิน <laughs> ผมคล้ายๆกับเต่า <laughs> เต่าตานุตัวใหญ่ๆมันก็เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนะ งวดที่แล้วเข้านะ <laughs> ดีกว่า หลายๆอาจารย์กันนะ <laughs> งวดนี้เข้าอีกนะจะบอกให้ ท่านที่ติดตามเท่านั้นนะที่จะได้ <laughs> งวดนี้ ล่างแปดนะ บนเก้า สรุปผมสรุปบนเก้าลงไปแล้วนะ ยิงรูดเหมือนกันนะครับรูดแปดรูดเก้าเลยงวดนี้ เขาว่าเป็นเลข ช่องใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะ เท่าที่ผมเข้าไปติดตามเมื่อคืนนี้ได้รับคอมเมนต์ว่า ให้ไปดูช่องอื่นมั่งอ่ะก็เลยต้องไปดู เขาว่าอ้าวมันจะไงมันมาชนกับเขาเราจะหนียังไง เราเลขเราเราก็ได้มานานแล้วแต่เราไม่ปล่อยออกไป ถ้ามันผิดมันก็ผิดกันทุกช่องนะ <laughs> ก็มามาเล่นเลขรองอย่างที่ผมว่านั่นแหละนะ <laughs> นะแปดสามแปดห้านะแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าถ้าแปดสองมันอั้นไปมันเต็มไป หรือหรือแผงนี้เต็มหมดก็มาที่เนี่ยสี่นะสี่หนึ่งนะ สี่หนึ่งเจ็ดสอง นะ มีโอกาสนะครับ จึงอยากจะให้ เอฟ ซี ได้เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนที่จะ เข้าห้องสอบในวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่ง อย่าลืมแอดหนุ่ยก็แล้วกัน ท่องคาถาแอดหนุ่ยแอดหนุ่ยแอดหนุ่ยเอาไว้นะ <laughs> เชื่อว่า ท่าน จะสอบผ่านแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็อวยพรให้ท่านทุกท่านโชคดีนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมโชคดีเป็นเศรษฐีทั่วหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ